เอ ไอ จิ๋วเพื่อนใหม่ของต้นกล้า ณ หมู่บ้านแสนสุขริมฝั่งโขง มีเด็กชายชื่อต้นกล้า อายุแปดขวบ ต้นกล้าเป็นเด็กฉลาด แต่บางครั้งก็ขี้ลืมและซนเป็นพิเศษ วันหนึ่ง คุณครูให้การบ้านวิชาคณิตศาสตร์มามากมาย ต้นกล้านั่งกุมขมับ เพราะจำสูตรคูณไม่ค่อยได้ ทำยังไงดีนะ ต้นกล้าพึมพำกับตัวเอง ทันใดนั้นเอง ก็มีเสียงเล็กๆ ดังมาจากกระเป๋าเป้ของเขา มีอะไรให้ช่วยไหมเพื่อน ต้นกล้าตกใจ หันซ้ายแลขวา ก็พบกับลูกแก้วใสๆ เรืองแสงสีฟ้าอ่อนๆ ลูกแก้วนั้นลอยขึ้นมาเล็กน้อยและพูดได้ นาย นายเป็นใครเนี่ย ต้นกล้าถามด้วยความประหลาดใจ ฉันชื่อ เอ ไอ จิ๋ว ฉันเป็นเหมือนเพื่อนช่วยคิดตัวน้อยที่อยู่ในโทรศัพท์ของคุณแน่น่ะ แม่ของคุณให้ฉันมาช่วยดูแลและให้ข้อมูลต่างๆแก่นาย เอ ไอ จิ๋วตอบด้วยน้ำเสียงสดใส เอ ไอ จิ๋วเหรอ ต้นกล้างง แล้วนายช่วยฉันทำการบ้านได้ไหม แน่นอน เอ ไอ จิ๋วตอบอย่างกระตือรือร้น ลองบอกมาสิว่านายติดตรงไหน ต้นกล้าเปิดหนังสือเรียนและชี้โจทย์ปัญหาที่เขาทำไม่ได้ เอ ไอ จิ๋วก็เริ่มอธิบายสูตรคูณและวิธีการคำนวณอย่างง่ายๆ ด้วยภาษาที่ต้นกล้าเข้าใจง่าย ไม่นานนัก ต้นกล้าก็สามารถทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ได้สำเร็จ ชัยโย การบ้านเสร็จแล้ว ต้นกล้าพูดด้วยความดีใจ ขอบคุณมากๆนะ เอ ไอ จิ๋ว เช้าวันต่อมา ต้นกล้าได้พา เอ ไอ จิ๋วไปโรงเรียนด้วยกัน ต้นกล้าตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ในชั้นเรียน ต้นกล้าได้แสดงวิธีการแก้โจทย์ปัญหา ให้เพื่อนๆดูหน้าชั้นเรียน โดยมี เอ ไอ จิ๋วคอยช่วยเหลือ ตั้งแต่นั้นมา ต้นกล้ากับ เอ ไอ จิ๋วก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน